สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแพทนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัท TOYOTA BEST สำนักงานใหญ่สว่างแดนดินค่ะ วันนี้มาพบกับช่วง สาม นาทีดีๆ กับแพทนะคะ วันนี้แพทจะมาแชร์เรื่องวิธีดูแลรถยนต์ในช่วงหน้าฝนค่ะ สำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่ารถลุยฝนมาก็ควรให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ แนะนำให้ล้างรถเลย หรือว่าฉีดน้ำก่อนออกแล้วค่อยนำผ้าสะอาดมาเช็ดรถก่อนค่ะ ไม่อย่างนั้นจะทำให้คราบฝังแน่นอาจจะทำให้ล้างออกยากนะคะ และก็ข้อที่สองนะคะ ไม่ควรจอดรถไว้ใต้ร่มไม้ใหญ่ค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนอาจจะเกิดมรสุมพายุ อาจจะทำให้กิ่งไม้ตกหล่นใส่รถเราก็ได้นะคะ อาจจะเป็นอันตรายต่อเราด้วย ถ้าอย่างนั้นไม่แนะนำให้จอดที่ใต้ร่มไม้ใหญ่ค่ะ ข้อสาม การเคลือบสีรถค่ะ หลายคนหลีกเลี่ยงการเข้าคาแคร์ในช่วงหน้าฝนค่ะ แต่ทุกคนรู้หรือไม่ว่าการเคลือบสีรถนั้น จะช่วยปกป้องการเกาะของน้ำและก็คราบสิ่งสกปรกได้ดีค่ะ ข้อสี่ ใบปัดน้ำฝน ใบปัดน้ำฝนเป็นสิ่งจำเป็นมากค่ะ เกี่ยวกับช่วงหน้าฝน ถ้าเกิดว่าใบปัดน้ำฝนมีรอยแตกเป็นขุยให้รีบเปลี่ยนทันทีนะคะ ไม่อย่างนั้นจะทำให้กระจกของเราเกิดรอยได้ค่ะ ข้อห้า ตรวจดูสายไฟและซีลยางภายในเครื่องยนต์ค่ะ สายไฟมีรอยรั่ว หรือว่าซีลยางมีรอยฉีกขาด อาจจะทำให้น้ำเข้าไปภายในตัวเครื่องยนต์ และอาจจะทำให้ไฟฟ้าเกิดการลัดวงจรได้ค่ะสำหรับวันนี้ สาม นาทีดีๆ ก็จบไปแล้วนะคะ ก่อนจะจากกันไปแพทขอฝากช่องทางการติดต่อค่ะ เป็นเพจของแพทเองค่ะ TOYOTA BEST สว่างแดนดินขายรถใหม่ป้ายแดง by เซลแพทค่ะ หรือว่าโทรติดต่อ ศูนย์ เก้า สาม ห้า ห้า หก สาม แปด เจ็ด ศูนย์ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ